สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แนวทางแรกจะเป็นแนวทางสรุปล่างของแอดวานนะครับ แอดวานนเรศวร อาจารย์ มีชุดสรุปมาให้ หก ชุดด้วยกันทุกท่าน มี ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า เก้า สาม แล้วก็ เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด นะครับ ตามนี้เลยสรุปล่างของแอดวาน ต่อมาครับจะเป็นล่างเป็นข้อมูลล่างของแอดนัน สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์นั้นมีเลขเก้าแล้วก็เลขหนึ่ง มัดรวมกันแล้วมีเก้าหนึ่ง งวดใหม่ ก็จะอยู่ในส่วนด้านล่างทุกท่าน สูตรของอาจารย์ได้เก้าศูนย์กับสี่ห้า มัดรวมกันแล้วได้เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สี่ แล้วก็ศูนย์ห้า ตามนี้ครับข้อมูลล่างของแอดนัน ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดนันนะครับใบนี้เป็นข้อมูลบนทุกท่านงวดเก่าคือใบฝั่งทางซ้าย วิ่งบนของอาจารย์มีเลขแปดที่เข้า ชุดสามตัวของอาจารย์ผิดไปแต้มเดียวนะครับ ตัวเลขที่อาจารย์ให้มาก็คือเจ็ดแปดห้าทุกท่าน ในส่วนข้อมูลชุดสองตัวบนของอาจารย์ก็มีแปดสี่ซึ่งเข้าเป็นคู่โต๊ดนะครับ ทางเดินเลขงวดก่อนก็จะประมาณนี้ทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สิบหกทับเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์ให้แนวทางวิ่งบนมาที่หนึ่งกับหกนะครับหนึ่งกับหก ข้อมูลชุดสามตัวก็จะอยู่ด้านบนทุกท่าน ให้มาเป็นแนวทางห้าชุดด้วยกัน แปดหนึ่งศูนย์ สี่หนึ่งศูนย์ สองหนึ่งศูนย์ หกหนึ่งศูนย์ แล้วก็เจ็ดหนึ่งศูนย์ ข้อมูลสองตัวก็จะอยู่ด้านล่างทุกท่าน แคปหน้าจอไล่เรียงดูได้นะครับ ชุด หนึ่งศูนย์ของอาจารย์นี่ติดสามดาวเลยนะครับอีกสองชุดที่ติดดาวเดียว ก็คือหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งหนึ่ง ตามนี้ครับข้อมูลแนวทางของแอดนัน มาต่อกันที่สรุปล่างของแอดชุมกกิตติใบฝั่งทางซ้ายเป็นแนวทางงวดก่อนนะครับเลขเด่นล่างของอาจารย์มีเลขเก้าที่เข้าทุกท่าน ด้านล่างสุดเป็นแนวทางสิบล่างของอาจารย์ก็มีเลขเก้าที่เข้านะครับแล้วก็มีเลขหนึ่งติดมาด้วย ส่วนเลขชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางนั้นหลุดทุกท่านไม่มีเก้าหนึ่งใกล้เคียงที่สุดก็เห็นจะเป็นสองเก้า ทางเรียนเลขของอาจารย์งวดก่อนประมาณนี้ งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวานะครับ สิบหกกย สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเด่นของอาจารย์ได้สี่เจ็ดศูนย์เด่นไปที่เลขเจ็ด เลขชุดอาจารย์ให้มาเป็นแนวทางสามชุดนะครับ มีเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดสาม เจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ด เจ็ดสาม เด่นไปที่เจ็ดศูนย์ทุกท่าน แนวทางของแอดชุมกกิติสรุปล่างโชคดีครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางใบสรุปของแอดกลมเกตนุชพื้นหลังสีเขียว ข้อมูลชุดสามตัวของอาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง สี่ชุดด้วยกันนะครับ ห้าหกศูนย์ หกเจ็ดศูนย์ ศูนย์หกหนึ่ง แล้วก็แปดหกเก้า สองตัวก็จะอยู่ด้านล่างทุกท่าน หกศูนย์ หกหนึ่ง หกเก้า ศูนย์เจ็ด เก้าเจ็ด แปดเจ็ด ครับ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์เกษตรนาย่าหนุ่มราชเทวี อาจารย์ให้แนวทางชุดเน้นสรุปบนล่างมาทุกท่าน ขออนุญาตขยายข้อมูลส่วนด้านบนของอาจารย์ก่อนนะครับ ข้อมูลฝั่งทางซ้าย ชุดเน้นสรุปของอาจารย์ แนวทางที่อาจารย์สรุปมาให้ก็ตามนี้ครับชุดสามตัว สี่ชุดครับสองตัวก็สี่ชุดเหมือนกัน แคปหน้าจออ่าได้เรียงดูได้เพิ่มเติมนะครับ อีกส่วนหนึ่งครับส่วนฝั่งทางขวาอาจารย์บอกว่าเน้นหก เจ็ดลองสาม ส่วนตรงนี้จะเป็นข้อมูลชุดสองตัวนะครับ มีหก เจ็ด หก สอง หก เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เก้า สาม หก สาม เก้า สาม สอง แล้วก็สอง เก้า ขยับลงมาด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลล่างนะครับ ฝั่งทางซ้ายอาจารย์บอกว่าเน้นล่างทุกท่าน ชุดเน้นที่ติดดาวมาให้ ก็จะมีอยู่สี่ชุดนะครับ สี่เก้า ห้าเก้า ห้าเจ็ด ห้าหก อีกสองชุดด้านล่างมีหกเจ็ดกับเจ็ดเก้า ส่วนฝั่งทางขวาครับอาจารย์บอกว่าเด่นห้าขออภัยเด่นห้ากับสี่ เลขชุดก็ตามนั้นเลยนะครับ แคปหน้าจอเอาทุกท่านไล่เรียงดูได้เพิ่มเติม สิบหกกยสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์สมยศถนนสายบางนาตราด ข้อมูลชุดสามตัวอยู่ด้านบนนะครับได้เจ็ดสองเก้า ห้าสามเก้าแล้วก็เจ็ดสองเจ็ด สองตัวอยู่ด้านล่างมีสามหกเก้าหกแล้วก็เจ็ดสอง มาต่อกันที่แนวทางของแอด คนชอบหวยนะครับ เป็นข้อมูลสองตัวบนล่างตรงๆอาจารย์มีแนวทางมาให้ทั้งหมดหกชุด แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็จะมี ศูนย์ หก สาม หก ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ เก้า หก สาม ศูนย์ ทุกท่าน จัดไปครับ ศูนย์ หก สาม หก ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ เก้า หก สาม ศูนย์ วันที่อยู่ด้านบนครับ มาต่อกันที่แนวทางรูปแบบนี้ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชุดสามตัวของอาจารย์ ให้มาเป็นแนวทางสี่ชุดนะครับ สอง เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แล้วก็ หก เจ็ด หนึ่ง ชุดสองตัวอาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง เจ็ดชุดนะครับเน้นมาห้าติดดาวมาห้าก็มี ห้า แปด เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง สาม แล้วก็หนึ่ง สาม งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดทองทุกท่านเป็นข้อมูลเลขเด่นสี่ตัวมาพร้อมกับเลขชุดสองตัว งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายนะครับ จะเห็นว่าเลขเด่นของอาจารย์นั้นมีเจ็ดกับแปดที่มาครับ เลขชุดที่เข้าที่มาก็คือ เจ็ด แปดนะครับทุกท่าน ประมาณนี้ครับงวดก่อน งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สิบหกทับเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเด่นของอาจารย์ ก็จะมีเลขหนึ่งเลขห้าเลขเจ็ดเลขแปดแล้วก็เลขเก้านะครับ ใครชอบเลขเด่นตัวไหนก็ลองนำเลขชุดของอาจารย์ไปพิจารณาดูเพิ่มเติมได้ แนวทางของแอดทอง มาต่อกันที่แนวทางโครงสร้างสองตัวบนล่างชุดเต็มของแอดคม งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าล่างนะครับมีเก้าหนึ่งตรงๆแนวทางบนของอาจารย์ไม่มีเจ็ดแปดทุกท่าน สองงวดหลังสุดประมาณนี้ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ สิบหกทับเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดไปทุกท่าน โครงสร้างสองตัวบนล่างชุดเต็ม ใครถามหาใครรอข้อมูลชุดนี้อยู่ ไปดึงชุดเด่นกันดูนะครับชุดไหนจะไปบนชุดไหนจะไปล่าง อีกข้อมูลหนึ่งของแอดคมก็จะเป็นข้อมูลชุดเน้น งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าแนวทางของอาจารย์หลุดไปนะครับ แต่ว่าก็ใกล้เคียงอยู่ทุกท่านหลุดไปแต้มเดียว ชุดสามตัวที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็คือเจ็ดสามแปดครับหวยออกสี่เจ็ดแปด สี่งวดหลังสุดเข้าสามหลุดหนึ่งทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ จัดไปครับ ชุดสามตัวจะอยู่ด้านบนครับให้มาเป็นแนวทางหกชุดด้วยกัน ในส่วนด้านล่างจะเป็นข้อมูลชุดสองตัวบนล่างครับอาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง เก้าชุดนะครับทุกท่าน แนวทางของอาจารย์เน้นมาหกนะครับมีแปดสาม แปดห้า ศูนย์ห้า ศูนย์สาม สามเจ็ดแล้วก็สามเก้า อีกสามชุดที่ไม่ได้เน้นก็จะมีเจ็ดเก้า เจ็ดสอง เก้าห้า ชุดเน้นของแอดคมครับ ถัดมาจะเป็นชุดเน้นของแอดหนุ่มเหนือ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์มีเก้าหนึ่งนะครับ ไปล่างทุกท่านเข้าตัวกลับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ สิบหกทับเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชุดสามตัวของอาจารย์ได้เก้าสองเจ็ดครับ สองตัวก็จะมีสองเจ็ด หนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งสาม ตามนี้ครับแอดหนุ่มเหนือ ต่อมาจะเป็นข้อมูลชุดโต๊ดคัดพิเศษสี่สิบตัวนะครับงวดนี้ได้สี่สิบตัว แนวทางของอาจารย์ณภัสแจ่มจรัสศรี งวดที่ผ่านมาชุดโต๊ดคัดพิเศษของอาจารย์ไม่มี สี่เจ็ดแปดนะครับ ได้มาอีกหนึ่งใบทุกท่านสำหรับแนวทางของหนุ่มตาคลีใบนี้อาจารย์ให้แนวทางวิ่งบนมาที่เลขศูนย์ ชุดฟันธงของอาจารย์ได้ศูนย์หกแปดนะครับ ชุดเบิ้ลชุดรอง วันที่อยู่ด้านบนทุกท่าน ก่อนหน้านั้นผมลงไปให้แล้วใบหนึ่งนะครับก็คือใบฝั่งทางซ้าย ท่านผู้ชมชอบชุดไหนใบไหน ก็แคปหน้าจอเอานะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ